สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยในงวดของวันที่ 12 นะคะ เดือนตุลาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ของเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามน้องแอดยินดีด้วยนะคะ มาเด้งๆปังๆนะคะ ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะให้เด่นที่ 3 กับ 1 นะคะ เมื่อวานนี้ ก็ตัวเด่นของเรามาคู่กันนะคะพี่ๆแล้วก็วิ่งลูดนะคะ เม็ดเดียว 3 เมื่อวานนะคะสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะคะ ก็วิ่งลูดที่ 3 มาเข้ารอบปกตินะคะ บนล่างเลยนะคะพี่ๆ 4 3 แล้วก็ 1 3 มาในตัวที่น้องเอสเน้นให้นะคะ 1 3 3 1 แล้วก็ 4 3 3 4 นะคะพี่ๆยินดีด้วยนะคะ วิ่งรูดที่ 3 ก็เด้งๆเลยนะคะ มาบนล่างเด่นมาคู่กันนะคะพี่ๆแล้วก็มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ถือว่ารอบนี้เข้าสีเด้งนะคะพี่ๆท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะน้องเอสยินดีด้วยนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะก็วิ่งลูดนะคะ1ท่านใดที่นำ1ไปรูดวิ่งกันไปเข้าในรอบ VIP ด้วยนะคะ 51 ในตารางเมื่อวานนะคะ เข้าไปที่ 3113 มาในเลขล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ 3 ตัวตรง 9 4 3 มาในรอบปกตินะคะ ปกตินี่เข้าตารางดีนะคะพี่ๆ3ตัวตรงเนาะเข้าดีมากๆเลยนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะ มาเข้าในรอบพิเศษตารางมาที่ 4884 นะคะ ยินดีด้วยนะคะพี่ๆโอ้โห แล้วก็มาเข้าในรอบ VIP ด้วยนะคะ VIP เข้าไปที่ 40 นะคะพี่ๆ4 แล้วก็ 0 โอ้โห สรุปแล้วเมื่อวานนี้ เลขตารางมาทั้ง 6 ตัวเลยนะคะ พี่ๆเด้งๆปังๆเนาะท่านใดที่มีโชคลาภอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป ส่วนท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถไปที่ชุมชนนะคะ ในหน้าช่อง YouTube ได้นะคะ น้องเอสก็ลง QR code ไว้ให้นะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เมื่อวานนี้เม็ดเดียวแตกนะคะพี่ๆก็มาชมกันเลยนะคะ วันนี้เนาะวันนี้ขอให้เฮงๆนะคะ ปังๆนะคะพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ถือว่าสูตรนี้เดินดีนะคะ มาเดินมา2 วันติดแล้วนะคะ เม็ดเดียวแตกเนาะวันนั้น 3 ตัวตรงนะคะสำหรับวันนี้น้องเอสได้เด่นไปที่ 6 3 6 3 5 ส่วนตัววิ่งลูดวันนี้เน้นไปที่ 3 วิ่งลูดตัวเดิมของเมื่อวานนะคะ ท่านใดชอบก็ตามได้เนาะ เมื่อวานนะคะ เลขตารางมาเด้งๆเลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบจับคู่จับวินนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เน้น 3 กับ 5 35 36 37 35 36 37 แล้วก็ 35 36 37 32 พี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ ชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ส่วนท่านใดชอบชุดสรุปนะคะ ก็รอชุดสรุปได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะสนใจเข้ากลุ่มไปที่ QR code ได้นะคะ ในที่ชุมชนช่อง YouTube นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ